ยังไงคู่นี้แฟนๆยังคงเชียร์รีเทิร์นอั้มพกโมเมนต์น่ารักหลังไฮโซพกตามให้กำลังใจอั้มพัชราภาถึงที่ทำเอาแฟนๆแอบยิ้มตามคอมเมนต์ที่ทางเดียวกันอยากให้รีเทิร์น สำหรับอั้มพัชราภาและไฮโซพกถ้าใครยังจำกันได้ในอดีตที่ผ่านมาทั้งคู่เคยคบหาดูใจกันมานานถึง 5 ปีกันเลยนะคะแต่ก็ต้องยุติความสัมพันธ์กันไปทำเอาแฟนๆแอบเสียดายความสัมพันธ์รักดังกล่าวกันเยอะมากๆแต่มิตรภาพความเป็นเพื่อนก็ยังคงมีให้เห็นกันอยู่พอหลังจากเลิกลาก็มักจะมีโมเมนต์อั้มไฮโซพกเจอกันอยู่บ่อยครั้งอย่างก่อนหน้านี้ก็ไปทำบุญด้วยกันกับกลุ่มเพื่อนสนิทแถมมีไปทานข้าวต่อกันอีกด้วยล่าสุด 15 สิงหาคมที่ผ่านมาทำแฟนๆกรี๊ดหนักอีกครั้งเมื่ออั้มพัชราภาได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ฟู้ดมาร์เก็ตเทศกาลอาหารโดยใช้ชื่อว่าอ้ำอ้ำภายใต้คอนเซปต์อ้ำเลือกแล้วแซ่บทุกสิ่งท่ามกลางคนบันเทิงตบเท้าร่วมงานให้กำลังใจอั้มพัชราภาเนืองแน่นรวมถึงไฮโซพกพรประภาก็มาให้กำลังใจอ้ำเช่นเดียวกันแถมมีโมเมนต์พูดคุยม่วนจอยน่ารักสนิทสนมกลมเกลียวชวนกรี๊ดอีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆที่เชียร์คู่นี้ยิ้มตามกันยกใหญ่ มีมาคอมเมนต์อาทิเชียร์รีเทิร์นค่ะชอบชอบโมเมนต์นี้ที่สุดอยากให้มีแบบนี้บ่อยๆเชียร์เหมาะสุด บางก็บอกคืนดีกลับมาเป็นเพื่อนกันดีแล้วคุณอ้ำมีชีวิตชีวาขอให้พี่อ้ำสมหวังด้วยเถอะติดตามมานานเราแอบลุ้นบางก็บอกเชียร์ตลอดคู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ารักมากกลับมารักกันเหมือนเดิม บางคอมเมนต์ก็บอกคุยกันแน่นอนคู่นี้น่ารักเหมาะสมค่ะเรียกได้ว่าโมเมนต์ดังกล่าวทำเอาแฟนๆแห่เชียร์กันสนั่นลุ้นรีเทิร์นกันเยอะมากๆหลังล่าสุดไฮโซพกตามไปให้กำลังใจอั้มพัชราภาหลังอั้มพัชราภาลุยธุรกิจใหม่นั่นเองค่ะน่ารักสุดๆคู่นี้อั้มไฮโซพก